คำแนะนำข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลทางสถิติ และการคำนวณสูตรหวยจากอาจารย์ท่านต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ซึ่งแมวขาวสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ก่อนเที่ยงวันนี้มาเช่นเคยนะคะ ตามที่เรานัดกันไว้เนาะสำหรับเที่ยงวันนี้นะคะ มาสะกดจิตทุกคนอีกแล้วค่ะ เลขที่แมวขาวจะนำเสนอวันนี้คือเลขคุณพุ่มพวง เลขแม่พุ่มพวงนะคะ แล้วก็หวยพระราชินีสุทธิดางวด สิบหก มิถุนายน จะพาเฮงงวดนี้แหละ มาดูซิพาเฮสิ เออ ดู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 เอาดีๆนะ ดูดีๆนะ เดี๋ยวแม่ขาวจะให้ข้อมูลแล้วนะคะ หวยพุ่มพวงกับเลขพระราชินีสุทธิดาอ่ะฝากกดไลค์ก่อน กดแชร์ด้วยนะคะ สัญญาว่าต้องแชร์ ถ้าไม่แชร์มีงอนอ่ะพรุ่งนี้จะไม่มาแล้วนะ ถ้าไม่แชร์ ไม่ช่วยกันแชร์คลิปนี้เยอะๆนะคะอ่ะกดกระดิ่งทุกคนน่าจะกดไว้แล้วแหละเนาะที่จะมาเจอคลิปนี้ได้อ่ะเลขแม่พุ่มพวงนะคะ แล้วก็เลขหวยพระราชินีสุทธิดารอบนี้เป็นเลขที่เด่นเอามากๆนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรมาดูกันนะคะ เริ่มที่เลขของแม่พุ่มพวงกันก่อน เป็นราชินีเหมือนกัน ราชินีลูกทุ่งนะคะสองราชินีนะคะ สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่สิบสุธิดานะคะ พระราชินีสุธิดา กับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์สองราชินีสองผู้ยิ่งใหญ่ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้ดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะ เลขดังนะคะ ครบรอบนะคะ คุณผู้ชมค่ะยี่สิบแปดคุณผู้ชม ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีที่ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตนะคะ เลขสองแปดเป็นเลขที่น่าสนใจอยู่แต่ก็อย่าลืมเลขนี้ด้วย เลขสามนะคะสอง สามเพราะเลขแปดกับเลขสามสามารถเป็นตัวเดียวกันได้นะคะ เลขหนึ่งสามนะคะคือวันที่เสียชีวิตนั่นเองวันที่สิบสามมิถุนายนนั่นก็คือสิบสามเดือนหกเห็นไหมคะ เลขสามเลขหก หนึ่งสามหกนี่นะคะคุณผู้ชมคนก็เกรงกันเยอะนะเออคนเก็งหวยเลขหนึ่งสามหกนี่ก็เยอะเหมือนกันอายุรวมค่ะสามสิบปีเนี่ยเลขสามศูนย์เห็นไหมเริ่มมาแล้วหนึ่งสามศูนย์ หกเริ่มเข้าสู่การสะกดจิตนะอ่าราชินีลูกทุ่งนะคะเกิดเมื่อปีเอ้ยเสียชีวิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าอ่าสองพันห้าร้อย สามสิบห้า เขาก็เลยให้เลข ห้าสามสามห้า มา ต้องขอขอบคุณนะคะ เครดิตนะคะจากเพจเลขดังตามกระแสข่าวนะคะลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ของเรานะคะ เกิดนะคะ สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ จริงๆมันต้องเป็น ห้าศูนย์สี่ ไม่ใช่ สี่ศูนย์สี่ นะ มี ห้าศูนย์สี่ นะคะ สองพันห้าร้อยสี่ แล้วก็อ่ะไหนๆเขาเขียน สี่ศูนย์สี่ มาแล้ว ติดไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ตัดเล่นสองตัวด้วย ศูนย์สี่ นะคะ หนึ่งสาม วันเสียชีวิตนะคะ แล้วก็สองแปด ครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จากพวกเราไปนะคะ คุณพุ่มพวงเนี่ยบอกเลยว่าเลขแม่นนะคะ แม้แต่ไปศาลพุ่มพวงก็ให้เลขแม่นไม่จำเป็นต้องครบรอบแล้วอย่างนี้วันครบรอบนะคะคุณผู้ชม มันก็ออกอยู่บ่อยๆนะคะ บอกเลยว่ามันก็ออกอยู่เรื่อยๆ ปีเว้นปีบ้างนะคะ ออกทุกปีบ้างนะคะ ปีต่อปีก็มีนะคะทุกคนดูนะคะ แล้วก็บังเอิญบังเอิญอีเลขสามศูนย์หกอะไรพวกเนี้ย มันเข้าล็อกเลขดังด้วยไง เออ มันเข้าล็อกเลขดังด้วยไง อ่ะ ไปดูใบต่อไป ไปดูอีกพระราชินีหนึ่ง ไปสมเด็จพระราชินีนะคะ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีนาถนะคะ สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่สิบเนาะ เลขสองสี่สี่สองเนี่ย ชิงออกไปงวดก่อนแล้ว เลขอายุท่านนะคะ ปีนี้ สี่สิบเอ็ด ย่าง สี่สิบสอง นะคะ เอาล่ะ เลขที่ยังเหลือที่จะพอเล่นได้มี หนึ่งสี่ อ่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ใช่ไหมคะ สี่สองสองสี่ ไม่แน่นะ มันอาจจะออกตัวเดิมด้วยก็ได้นะคะ วันเกิดท่านค่ะ วันที่สาม เดือนหกนะคะ ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด กลุ่มเลขน่าสนใจเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นเลขอะไรไหม มันแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแบบว่าเข้าล็อก อืม มันแบบว่าเข้าล็อกจริงๆ คุณผู้ชม สองหนึ่งนี่คือปีพศท่านเกิดนะคะ หกศูนย์สาม อย่างเงี้ย ห้าสองหนึ่ง เลขพศท่านเกิดนะคะ สามสี่สอง วันที่สามนะคะ อายุย่าง สี่สิบสอง พรรษานะคะ สิริอายุรวม สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง พรรษาเท่านั้นเองนะ อืม สมเด็จพระราชินีเราสวยงามมากนะคะ แล้วก็ท่านให้โชคแม่นด้วย <laughs> เอาตรงๆ ท่านให้โชคแม่นด้วยคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ พูดดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเจ้ามือได้ยิน เพราะฉะนั้นรีบนะคะ กลุ่มเลขอะไรที่ควรไปหาซื้อ อ่ะ เดี๋ยวแม่ขอเขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มเลขอะไรที่เราควรไปหาซื้อในช่วงต้นงวด ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม นะคะ หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ กลุ่มนี้นะคะ อ่ะ ลองดู ใครชอบเลขไหน ใครชอบเลขไหน หนึ่งสามมายังไง หนึ่งสามก็มาจากเลขคุณพุ่มพวงนะคะ เป็นหกสามหนึ่งศูนย์ เลขสี่ตัวเนี่ย มันก็ถอดวินออกมาได้ประมาณนี้แหละนะ เออ เลขสามหนึ่ง เลขสอง อืม น่าสนใจจริงๆเลย ใครชอบตัวไหนไหม จริงๆอ่ะแมวขาวอ่ะชอบทุกตัวแต่ซื้อซื้อไปทุกตัวเลยนะตัวละห้าบาทคุ้มไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สิบห้า หกสิบเองนะคะถ้าถูกมาบาทละเจ็ดสิบใช่ไหมบาทละเจ็ดสิบซื้อห้าบาทสามร้อยห้าสิบใช่ไหมหกสิบได้ตั้งสามร้อยห้าสิบเนี่ย เออเอาบนล่างด้วย ซื้อร้อยยี่สิบได้เผื่อมันจะออกแค่ที่เดียวซื้อไปร้อยยี่สิบได้สามร้อยห้าสิบก็โอเคแล้วนะเออก็โอเคแล้วนะถ้ามันออกมากลุ่มเลขดังจริงๆนะเออถ้ามันออกมากลุ่มเลขดังจริงๆนะคะ มาก็คงจะ มีประมาณนี้แหละนะคะมีมาสะกดจิตประมาณนี้แหละ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นเลขนอกกระแสนะแต่ไม่รู้ว่าจะยังได้อยู่ไหมคุณผู้ชมก็ไม่ควรทิ้งนะคะสี่สองสองสี่นี่ชิงออกไปแล้วศูนย์สามมายังไงมันก็ มั่นใจมากเลยอ่ะอีเลขหกเลขสามเลขศูนย์รอบเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามั่นใจเลขแม่พุ่มพวงอย่าลืมนะคะอ่ะทวนให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ยี่สิบแปดปีนะคะครบรอบนะคะระวังเป็นเลขแปดเป็นเลขสาม สิบสามมิถุนายนนะคะวันที่แม่พุ่มพวงเสียชีวิตนะคะราชินีลูกทุ่งของเราเสีย เสียชีวิตเมื่อตอนที่อายุสามสิบเท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมสามสิบยังแจ๋วเลยอ่ะเสียดายมากนะคะถ้าอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะแม่พุ่มจะอายุเออ ถ้าอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะแม่พุ่มจะอายุห้าสิบแปดนะ อย่าลืมเลขนี้นะ นะคะเกิดนะคะเกิดเมื่อปีสองพันห้าร้อย ไอเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะลองดู ห้าสามห้านะคะแล้วก็เกิด สองพันห้าร้อยสี่นะคะอันนี้สี่ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ได้นะคะ นี่เขาน่าจะพิมพ์ผิดจริงๆควรจะเป็นห้าศูนย์สี่คือปีพศเกิดนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่นี้ตัดเล่นนะคะอย่าลืมมาไปตัดเล่นด้วยนะคะและก็อย่าลืมเลขสามศูนย์ศูนย์สามเลขอายุตอนเสียชีวิตเลขหนึ่งสามครบรอบนะคะครบรอบวันเสียชีวิตหนึ่งสามเดือนหกนั่นค่ะนั่นเองแหละค่ะเอาล่ะน่าจะมีประมาณนี้แหละก่อนเที่ยงวันนี้ก็ ก็เอามาป้ายยาเขาเรียกว่าป้ายยาเนาะป้ายยาตัวเลขนะคะ ชอบเลขไหนเป็นพิเศษไหม ถ้าเป็นพิเศษของแมวขาวก็สามหกหกสามนั่นแหละค่ะเอานะมาไปกินข้าวกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับเทปนี้ก็เดี๋ยวช่วงเย็นถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะอัปเดตให้ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะสำหรับเทปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคอมเมนต์คุยกันได้นะคะคอมเมนต์มาเลยนะเอาไว้เจอกันใหม่นะคะในเทปหน้าสำหรับเทปนี้แมวขาวขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย